สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาลุ้นการถอนเงินจากแอป Pocket Boom ค่ะ ซึ่งก็เป็นแอปหาเงินเข้า True Money แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ไม่มีแอปไม่มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่บน Google Play แต่ผู้ใช้เก่าที่เคยโหลดลงเครื่องแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้แล้วก็ถอนได้ปกติอยู่นะคะอ่ะวันนี้เราไป ลุ้นการถอนเงินกันค่ะ อ่ะเข้ามาแล้วนะคะก็จะอยู่หน้าได้รับเงินเป็นหน้าภารกิจนะคะ ข้างบนสุดเลยก็จะเป็นหน้าเช็คอินเนาะอ่ะเลื่อนขึ้นก็เป็นงานนะคะที่เขาเสนอมาให้เราโหลดแอปนั่นเองแหละนะคะ และงานประจำวันก็มีหนึ่งเลยดูวิดีโอวันละ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะคะ แล้วก็ ทุกๆสิบนาทีได้ คะแนนครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีการแบ่งปันรายวันนะคะไปที่แอป WhatsApp ด้วยนะคะ ตรงนี้ ไม่บังคับก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องโหลดมีแอป WhatsApp นั่นเองค่ะ เลื่อนขึ้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าอยากทำภารกิจอันไหนสนใจอันไหนก็ลองทำดูค่ะ อ่า ทีนี้เราจะไปที่เมนูถอนกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปเมนูเชิญเพื่อนนะก็ มันก็ยังเชิญไม่ได้นะคะ เพราะว่าลิงก์อยู่บน Google Play นั้นก็ยังไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันเนาะว่าเกิดจากอะไรนะคะอ่ะไปที่ผม ตอนนี้นะคะครูก็มีคะแนนเหรียญอยู่ สองหมื่นเก้าพัน อ่า แล้วก็ตรง balance สมดุลที่สามารถถอนได้ก็ สามสิบ บาทนะคะ การถอนเงินเขามีอัปเดตมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ อ่า คลิกดู ตอนนี้นะคะ อัปเดตมาใหม่จะเหลือยอดแค่ สิบห้า บาทนะคะ เราถอนได้ครั้งละ สิบห้า บาท แล้วก็แต่ละครั้งนั้นก็ต้องทำข้อเสนอ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง งาน ถึงจะถอนได้นั่นเองค่ะ และถ้าเราถอน สิบห้า บาทก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ เหลือ สิบสี่บาทห้าสิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวปูมากดถอนเลยเนาะ เพราะว่าปูทำข้อเสนอเสร็จสิ้นแล้วก่อนหน้านะคะ อ่ะ คลิกถอนค่ะ สมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะคำติชม เดี๋ยวคลิกดูนะคะว่าแอปเข้ามายังให้ห้าดาวซิจะไปไหมน่ะเห็นไหมแอปก็ยังไม่มานะคะ จะให้คะแนนยังไงเนี่ย อ่ะกลับมาที่แอปค่ะ การสมัครถอนก็สมัครเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยอดถอนนั้นกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ อ่ะทีนี้ถอนแล้วเราก็รอเงินเข้านะ วันไหนช่วงไหนเงินเข้านะคะ เดี๋ยวครูมาโพสต์บอกเพื่อนๆที่หน้าช่องหน้าเพจอีกทีหนึ่งค่ะ ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่ดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ